สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ถนอมฟาร์มบุญล้อมทวีทรัพย์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เล้าหมูนะครับคือเก่า นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งหมูน้อยนะครับ หมูตัวนี้นะครับ29มื้อครับตัวนี้19มื้อ มื้ออื่นมื้อที่20นะครับ มื้ออื่นก็สิทำการตอนนะครับ เป็นหมู ตัวผู้นี่3ตัวนะครับหมูตัวเมีย ตัวแม่นี่3ตัวนะครับก็จะได้ ตอนหมู ตัวผู้แล้วครับ ตอนนี้ให้อาหารเป็นเลี้ยห้างก่อนนะครับนี่ อาหารหมูน้อยนะครับที่มีส่วนผสมของนมนะครับ สารอาหารครบนะครับ เกิดปัญหาช่วงหนึ่งครับช่วงคลอดใหม่10มื้อ เป็น หมูไทยนะครับพอดี อาจจะเป็นน้ำมันนุ่มแม่เพราะว่าหมูกินนุ่มแม่ช่วงนั้นนะครับก็เลยได้ ฉีดยา วิตามินนะครับแล้วก็ ฉีดยาแก้อักเสบนะครับ ไปทำให้เต้านมหายอักเสบแล้ว ลูกตอนนี้ ขับถ่ายปกตินะครับหมูก็เริ่มมีสีมีสันขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์อีกหนึ่งคอกนะครับเป็น ผสมลาดไปครับ รอชมผลงานครับว่าจะได้จิกโตนะครับวันที่10มีนาเดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้เป็นหมูที่เฮาเอาออกนะครับแม่พันธุ์ที่มันกัดลูกไป พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามเบิ่งครับตัวนี้ เป็นหมู ท้องสองนะครับ ให้ลูกได้สองเทีย ให้ลูกสองเทียนะครับ แต่เฮาคัดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมูแม่พันธุ์ตัวใหม่ที่เอามานะครับ ตัวนี้กะ วันที่15ก็สิคลอดนะครับ15มีนานะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกตัวครับหมูน้อย พร้อมที่จะคุ้นแล้วครับ อาหารไปนะครับ ตัวนี้หมูขุนนะครับ4เดือนกว่าๆนะครับ4เดือน20วัน พร้อมที่จะปล่อยสู่ตลาดแล้วครับพี่น้องครับ รอให้เพื่อนมาจับนะครับ ฝั่งนี้อีก3ตัวครับ ฝั่งนี้อีก3ตัว พาพี่น้องเบิ่งอีก นะครับหมูซื้อมาว่านนะครับเป็นหมูแม่พันธุ์นะครับเพื่อจะทำแม่พันธุ์นะครับเอามา ในราคา 4,000 นะครับ หมู 4,000 นะครับ เดี๋ยวมาว่าน นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ พี่น้องเบิ่งหมูแม่พันธุ์นะครับเป็นดูร็อคนะครับ หมูแม่พันธุ์นะครับตัวเล็กนะครับ ใส่อยู่ประมาณ 7 ถึง 8 กิโลได้นะครับ เอามาเมื่อวานนะครับ7 ถึง 8 กิโลได้นะครับเดี๋ยวสิเอาอาหารให้เพิ่น ลองกินเบิ่งนะครับเป็นอาหารหมูหน่อยก่อนนะครับ พี่น้องถามกันมาหลายนะครับว่าใส่อาหาร ของหยังนะครับ เป็น อาหารไทยฟู้ดนะครับนี่ครับ อาหารไทยฟู้ด นะครับของเสี่ยเอกนะครับอยู่หน้า ร้านเพิ่นอยู่หน้า สถานีรถไฟอำเภอกันทรารมย์นะครับเสี่ยเอกไทยฟู้ดนะครับ พี่น้องอยากได้ก็พิมพ์นะครับ Facebook เสี่ยเอกไทยฟู้ดเลย นะครับ เสี่ยเอกต้อง เสียค่าโฆษณาอาหารหมูเด้อนี่เด้อ นะครับ เสี่ยเอกไทยฟู้ดนะครับพิมพ์เข้าไปพี่น้องพิมพ์เข้าไปนะครับ ใน Facebook เดี๋ยวจะเด้งขึ้นนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับราคา หัวอาหารหมูทุกประเภทนะครับ มีอาหารไก่อาหารวัว อาหารหมูนะครับ ตัวนี้เป็นหมูมาใหม่นะครับ4,000เดี๋ยวจะเอาอาหารให้เพิ่นกินนะครับ ครับเดี๋ยวเอาหัวอาหารกินนะครับ รอชมผลงานครับเลี้ยงอีกประมาณ7 เดือนนะครับผสมได้นะครับ7 เดือนเดี๋ยวนี้ตอนนี้เดือน มิถุนาโอ้เดือนกุมภานะครับเรื่องอีก7 เดือน นะครับ สิงหากันยานะครับเพิ่นสิพร้อมสมนะครับ รอชมผลงานครับ เดี๋ยว สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับในการเจริญเติบโตของ ดูร็อคที่ซื้อมาใหม่เป็นแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวผมก็สิเอาลาดเอาแล่นมาผสมนะครับรอชมผลงานครับ สตีออกเป็น3สายพันธุ์เลย นะครับอนาคต นะครับมาเบิ่งอนาคตว่าสิเป็นจังไดนะครับ สิให้ลูกดีบ่สิเลี้ยงลูกดีบ่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหมูขุนนะครับ หมูชุดนี้ผมบ่เอาไว้จักโตนะครับเพราะว่า ทุกตัวขาอ่อนหมดเลย เดี๋ยวเบิ่งรอบหน้าเดี๋ยวผมสิเอาดูร็อคมาผสม แม่นี่นะครับแม่ที่ให้ลูกดีๆผมจะเอาดูร็อคมาผสม อย่าผสมหมดเลยครับ ดูร็อคทั้งหมดนะผมจะผสม ช่วงนี้หมูแม่มันกัดลูกครับ เอาไว้บ่ได้ ออกมาสองชุดครับ กัดทั้งสองชุดก็คือบ่ให้โอกาสแล้วนะครับ ครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวพอผมมาพาพี่น้องมาติดตามผลงานนะครับ ในฟาร์มของเรานะครับ พี่น้องสนใจอยากได้หมูนะครับ บ่ว่าสิเป็นหมูขี้ควายตัวนี้นะครับ <laughs> หมูแม่เฒ่า หมูแม่ใหญ่นะครับ ท้องสอง ให้ลูกได้สองครั้งนะครับ นี่ เนื้อหนังมังสาดีครับพี่น้องครับนี่ อันพี่น้องอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์ก็ได้ครับ แต่ว่ามันกัดลูกแค่นั้นแหละ ผมบ่เอาไว้แล้วนะครับ เลี้ยงลูกบ่ได้ครับ ตัวนี้ พี่น้องมีการมีงานนะครับ สนใจก็สอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ พี่น้องไปได้ผมไปได้ ราคาตรงใจขายครับ เอาละครับ พี่น้องไปแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ